ไอ้เชี่ย20,000วิว
ขอบคุณมากจริงครับผมทราบเยอะมากเลยครับ
คำเตือนกูเล่นเกมนี้ไม่เป็น
ได้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับ <laughs> จากประสบการณ์แล้วกูเล่นน้ำหอมไม่เป็น
โชว์บอกคนขุดหลุมศพนะ
พูดบ้ากว่าไอ้ต้นไอ้เหี้ย
โอ้
โอเคอยู่กับโรงงานผลิตอาวุธอีกแล้วโอเคแล้วสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเก๋าเหรอเก๋าเหรอหยอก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 เอ เสียงหัวใจเต้นตึกตักโอ้เอ้ยเจอแมงมุมอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวอยู่นะเหมือนจะยิงใยสโล
แมงมุม พี่อยากเป็นสไปเดอร์แม
แล้วก็ skill ที่ว่าสามารถได้
น
เดี๋ยวนะแมงมุมของมึงมีล้อป่ะแล้วเป็นแมงมุมเลย
แมงมุมเลยอ่ะ
อ๋อนึกว่าตัวนี้ไม่เป็นล้อหมุน เหมือนแล้วข้างหลังกูได้ โอ้ย
<laughs>
ตูน
โอ้ยกูตายเหี้ย ทีเดียวเลย
เรียบร้อย
โอ้ยโดนเลย
แคมป์เลย มาลองดู
ระวังนะมีอยากได้แมงมุม เดิน เดินมาเดินมาเดินมา ระวังตายนะ
ฝากที่เหลือด้วยโชว์
โดนเหรอ
เรียบร้อย
หิวไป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  โอ้มันไม่แคร์กูแล้วมันไม่แคร์กูแล้วมันไม่เล่น
มันไม่เอาแล้ว โอ้มันปัดกู เอาเพื่อนยิงว่าวกันเลยละ
ให้พี่โคปั่นไฟไป
อีแดงกูบอลอด
ไม่เป็นไรเต้นมึงทำดีมากการเสียสละของมึงกูจะจำไว้ในใจแล้วกัน พี่โคปั่นไฟพี่โคปั่นไฟ สวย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 พี่โคพี่โคทำไปเลยทำไปเลย
ได้บ่อยเช็คให้
ตาแดงตาแดงตาแดง ปั่นไปปั่นไปปั่นไปกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ต้องจุกไอเนี่ยไปได้ไอเนี่ย
พยายามอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้กูโดนเวลาไอ้น้อง
สู้ โดนไม่เป็นไรแค่อย่าโดนตีก็พอ คือนั่นระยะสุดแล้วล่ะ
เหี้ย โอเคโอเคพี่ขออะไรพี่ขออะไรอย่างนั้นเสมอก็ได้พี่ กูตาย ไม่
เรียบร้อยเสมอ
อย่างน้อยพี่โค้ดกับเพื่อนอีกคนนึงก็รอด
ใช่ปะลองกดดูดิ ใช่จริงด้วยคนผายแหละดู
กูขอมั่วอะไรก็แล้วกันนะน้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมั่วสุดเอาเริ่มมั่วแล้ววะ
<laughs> เหี้ยยังไงกูก็มั่วอยู่แล้วกูมั่วสุดเลย นี่พี่โคเป็นหัวขโมยอะ
เห็นผีเสื้อรู้สึกว่าน่าจะเจอเกย์ชาวอ่ะ
ตัวหาเลยวะแค่ชื่อก็เกย์อะ
มันเป็นผู้หญิง
<laughs> ปั่นอะ เอออะไรอะมันเงี่ยหูฟังเหรอ
ไม่เนี่ยกูฟังนี่กูฟังเสียง
อ๋อ ชายผู้มีโชคกดโอ้ยเติ้ล
มันไม่เห็นหรอก
ไอสัตว์ไม่เห็นก็เหี้ยแล้ว <laughs> เอ้า
เอ้า
มันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนคนอุ้มท้องเหมือนคนอุ้มท้องตัวอะไรนั่น
เอ้า
เติ้ลวิ่งไปเติ้ลวิ่งไปกูยืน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 
นั่นไงวะนั่นกีตาร์ ไม่ต้องคุยมา
สวยสวย เอา ทุบเล่นอีกแผ่นหนึ่งก็ได้อะ โว้วเว้โอ้โหโดนเลยเด็กงานเนี่ย พลาดกูพลาด
เรียบร้อยเรื่อง
อันนี้คืออะไรเกอิชานะ
แล้ว ใช่เนี่ยเกชา
โอ้ยตัวอุบาทจริงๆนะ โอ้กูโดนเลยไอ้เหี้ยกูผิดพลาดทางเน็กทิกเหี้ยโทษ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 
ไปเลยบอมคนป่า
เดินมาช่วยด้วยเติ้ล
เอ้าได้เวลาของบอมคนป่า
<laughs> มาเลยน้องแต่ตอนนี้พี่โคโคตรเงียบพี่โคแบบจริงจังกับการปั่นไฟ
ไอ้
โอ้อุดอุดมาแล้วน้องอุดอุดมาแล้ว อุดอุดอุดช่วยกูอุดอุด
จุกเลยอุ้ยเรื่องสุดท้ายแล้วซีดซีด
เติ้ลสู้ๆเติ้ล เย็ดเวนอุบาทจริงมึง
ล้มคู่ดิ
มันน่าจะเอากูมันน่าจะเอากูมึงอะไรต้องรอดได้ไอ้เหี้ยกูน่าจะตายแล้ว แม่งผีเสื้อปีกหักชัดๆไอ้เติ้ลทันไหมเติ้ล
ไอ้กูว่ากูโดนแล้วไอ้โชว์กูไม่นอนละอีกนิดเดียวปล่อยไปแล้ว
มันมาช่วยมันมาช่วยผมก่อนก็ได้ พี่โคมาแล้วพี่โคมาแล้วใช่ไหมพี่โคใช่ไหมพี่โคหรือใคร ไม่รู้
ทันไหมทันไหม
อ๋อ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ตายหรอหน้าเลย โอเคเติ้ลรอดเติ้ลรอดอันนี้ไอ้เนิร์ดนะครับ ไอ้เนิร์ดเฮ้ยเติ้ลเติ้ลเติ้ลมันล่อไอ้เนิร์ดอยู่ไปช่วยพี่โค้ดไปไปเลยบอมคนป่า
ไอ้โค้ชตรงไหนวะ
บอมคนป่า ไอ้เหี้ยคนอูดอูดอะไอ้เหี้ยอะไรอูดอูด มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยบอมคนป่า บอมคนป่า
เอาเรียบร้อยเหี้ยบอมคนป่าตาย ไอ้เหี้ยคนป่าตาย
แก้
พี่รอไปทางลับเลยก็ได้พี่มันจะเอาพี่อ่ะมันจะเอาพี่อ่ะ
มีวิ่งตั้งนานแล้ว
ไม่พึ่งไม่พึ่งพี่ จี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  มึงขำอะไรวะมึงขำอะไรวะ มึงขำอะไรถอดหน้ากากใส่กับกูเปล่า
มึงตบแม่ง ดูแม่ง
ถอดหน้ากากใส่กับกูเปล่า มึงถอดหน้ากากใส่กับกูไหม
อะไรวะ มึงเรื่องวิ่งไปจ่าวะมึงคุยอะไรวะ
มึงถอดหน้ากากใส่กับกูไหม
ไปแล้ว
โอ้ ไม่พี่โคไปแล้ว
บืน
แพ้มันโคตรขี้แพ้เลย โยตอนนี้ผมมีผู้ติดตาม679ผมอยากผู้ติดตามครบพันนะครับถ้าผมผู้ติดตามครบพันนะ ผมจะทำตามท็อปเมนต์บอกครับท็อปเมนต์บอกอะไรผมทำตามหมดเลย ขอแค่ไม่อุบาทอนาจาร18บวกเกินไปแล้วก็อยู่ในขอบเขตผมทำแน่นอนครับ แจกรหัสลินหน่อยอยากใช้ลิน ได้ครับผม ถ้ามาดริดแพ้ผมจะให้1รหัสแต่ว่าถ้าหากมาดริดชนะบาร์ซ่าได้นะผมให้2รหัสเลย ความจริงคลิปนี้จะมีการเล่นแบบไอเดนใน Roblox ด้วยนะครับแต่ Nvidia มันบ้าไอ้เหี้ยและอยากจะฝากบอกพี่ๆที่ผมเจอตอนนั้นว่าผมขอโทษจริงๆพี่ชายแต่ว่า Nvidia มันเป็นอะไรไม่รู้มันอัดคลิปไม่ได้ผมขอโทษจริงๆครับพวกพี่นิสัยดีมากเลยโอ้โหผมเสียดายจัดเลยผมอยากขอโทษพวกพี่นะโอ้โหผมไม่รู้จะขอโทษยังไงละ ขอโทษจริงๆครับ แต่ว่าพวกพี่นิสัยดีมากเลยนะขอให้ได้เจอกันอีกครับผม แอปดีมากครับ Nvidia ช่วงนี้ก็ใกล้รอดอเข้ามาแล้วนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องวิดพื้นซิทอัพหรือว่าวิ่งผมเชื่อนะครับว่าทุกคนทำได้สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนผ่านกันนะครับ และเหมือนจะถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วนะหากคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออัดคลิปเกมอะไรเขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอบอกได้เลยว่า เรามันหลิดกับผม ตัวผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ